เจ้ากรรมนายเวรคร่าชีวิต แอนดี้เล่าอดีตชาติเคยเป็นทหารแถวหน้ารับใช้พระเจ้าตาก จากอดีตนักร้องบอยแบนด์ชื่อดัง แอนดี้ดราก้อนไฟ หรือ แอนดี้เข็มพิมุก หายหน้าไปจากงานดีเจ และพิธีกรเพราะต้องพักรักษาตัวด้วยอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในชีวิต งานนี้เจ้าตัวย้อนเล่าเรื่องเหลือเชื่อเจ้ากรรมนายเวร เปิดใจผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่ม กับพิธีกรตัวแม่ หนูแหม่มสุริวิภา เพราะกฎแห่งกรรมในอดีตชาติทำให้ แอนดี้ ต้องบวชพระเพื่อล้างบาปงานนี้เจอทักแรงอดีตชาติปางก่อนเคยเป็นทหารรับใช้แถวหน้าของพระเจ้าตากสินอีก ด้วยเรื่องนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร หนุ่มแอนดี้ พร้อมตั้งโต๊ะเคลียร์ ย้อนไปถึงอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในชีวิตทำให้หายหน้าหายจากวงการบันเทิง จนมีคนมาทักแปลกๆเรื่องอดีตชาติ คือแปลกมากช่วง7 เดือนที่ผมพักตัว ผมก็ไปเดินเล่นคลายเครียดอยู่ที่เมืองทองธานี แล้วก็มีผู้หญิงมาทักผมว่าคุณ มีผู้หญิงเดินตามคุณอยู่นะ อันนี้เลยเป็นจุดแรกที่ทำให้ผมคิดว่าจริงหรอ เขาบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรผมเล่นผมแรงมากนะ เขาถามว่าคุณผ่าตัดมาหรือเปล่าเราก็เลยขนลุกไปหมดซึ่งยอมรับเลยว่าเราเด็กอเมริกาลูกครึ่ง ฮิปฮอปไม่มีทางมาชื่อเรื่องแบบนั้น พอเขาทักเสร็จปั๊บเขาบอกว่าให้ผมไปทำบุญด่วนเลย เขาบอกว่าทำกับเราแค่นี้ไม่พอนะ เขายังเดินตามเราอยู่เป็นคนยืนอยู่ข้างหลังเราตัวใหญ่ๆ ผมก็เลยถามกลับเขาไปว่าเขามาตามผมทำไม ผมทำอะไรผิด แล้วคนที่เขาทักเรื่องอดีตว่ายังไงบ้าง เขาบอกว่าผมเป็นทหารรุ่นระดับแนวหน้าขององค์พระเจ้าตากสิน แล้วเขาก็บอกว่าผมเมื่อแต่ก่อนชาติปางก่อนไปทำลายข้าศึก แล้วก็ไปฆ่าลูกเมียชาวบ้านเขาก็เลยมีเจ้ากรรมนายเวรเยอะ แล้วเราเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมผมเชื่อครับ พี่ลองคิดดูว่าผมไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่ากล้ามผมยังอยู่ และอีกอย่างเขาบอกว่าแขนคุณดูดีๆนะ เมื่อชาติสุดท้าย ก่อนจะตายคุณเป็นนายพรานแล้วไปยิงเสือที่กำลังท้อง มือคุณเลยเป็นแบบนี้ มันดูแปลกมากเลย เพราะผมดูจากป้าคนนี้แล้วเข้าไปน่าจะติดตามอะไรในวงการบันเทิง อะไรที่ทำให้เราเชื่อเรื่องนี้เหมือนกับว่าคนเรามันเฉียดตายวันที่ผมล้มลงไปเลือด ผมนองเต็มพื้นผมเห็นดวงไฟขาวๆเต็มทุกจุดเลย แล้วที่ผมล้มตรงนั้นนะ ตรงถนนพระรามเก้าตัดใหม่เขาบอกว่า แถวนั้นไหมเป็นที่รกร้าง แล้วจะมีคนฆ่าแล้วเอามาหมกทิ้งไว้ที่นี้ป้าเขาบอกว่าเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเขาจะมาเอาคุณนะ เขาบอกวิธีแก้ไหมว่าเราควรจะแก้ยังไง เขาบอกว่าให้ผมบวชให้ผมทำแบบจริงจังเลยตอนนั้นผมก็บวชผมไปทำทุกอย่างเลยช่วงนั้นผมทำบุญเยอะมากมันก็ดีขึ้นนะไม่ใช่ไม่ดีขึ้นเห็นว่าเป็นกลายเป็นคนมีเซนส์ด้วยคือผมเป็นคนเห็นผีเป็นคนมีเซนส์คือผมจะบอกล่วงหน้าได้อย่างเวลาจะออกจากบ้านได้กลิ่นธูปมีอะไรแปลกๆสัมผัสได้แต่ไม่ได้เห็นผีตลอดเวลานะ